สวัสดีครับชาว BadnessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ในเกม Battlefield 2042 ครับผมตามชื่อคลิปเลยนะครับก็เรียกได้ว่า Battlefield 2042 อาจจะโดนทิ้งอีกแล้วก็ได้นะครับผมโอเคซึ่งรายละเอียดจะเป็นไงก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับเมื่อช่วงวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับทาง EA ได้เปิดรับสมัครงานเพื่อหานักพัฒนาเกมมาร่วมงานในสตูดิโอ EA Seattle นะครับที่เพิ่งเปิดใหม่ในปี 2021 นี้เลยนะครับผมโดยตำแหน่งดังกล่าวนี้ก็คือผู้กำกับด้านการออกแบบเกมสำหรับโหมด Single Player ของ Battlefield ภาคใหม่นะครับผมที่ยังไม่เปิดตัวนะก็เรียกได้ว่ามีข่าวนี้ออกมาแปลว่า Battlefield ใหม่ กำลังถูกพัฒนาแล้วซึ่งภาค 2022 ที่เราเล่นกันอยู่นะตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าทุกคนต่างรักและชื่นชอบกัน <laughs> แต่ว่า DICE ทางสตูดิโอหลักนะครับก็ได้บอกว่ายังคงเน้นการพัฒนา Battlefield 2042 เป็นหลักและไม่มีความสนใจแฟรนไชส์อื่นยกเว้น Battlefield ในขณะนี้ที่เขาทำอยู่นะตอนนี้นะก็เรียกได้ว่า ข่าวนี้ออกมาก็ผมเชื่อว่าใครที่ซื้อ Battlefield 2042 มาแล้วก็น่าจะกังวลกันพอสมควรโอเคเดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกันในเกมแล้วกันเข้าเกมก่อนโอเคครับผมนี่เป็น 64 คนเนาะก็พูดเกริ่นนำกันสักนิดนึง ในส่วน Battlefield 2042 นะครับที่เราเล่นกันอยู่นะตอนนี้นะที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะรู้ดีว่าในภาค V คือภาคก่อนหน้านี้เนาะก็เป็นภาคที่เป็น Battlefield ที่มีเนื้อเรื่องนะครับก็คือมีโหมดมีโหมดเนื้อเรื่องให้เล่นนะครับแต่ในภาคนี้ ตัดออกไปเลยไม่มีเนื้อเรื่องให้เล่นนะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่ หลายๆคนเขาก็บ่นกันนะว่าเอ้ยเอาเนื้อเรื่องไปไหนนะฮะ ก็เรียกได้ว่า ก็เข้าใจนะครับว่า เขาบอกว่าแบบจะเน้น multiplayer นะภาคนี้จะไม่มีเนื้อเรื่องมาให้เล่นกันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าตามสภาพนะฮะก็ช่วง Battlefield เปิดตัวแรกๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ เจอ ภาคนี้นี่คือหลายๆคนต่างแบบโอ้โหสุดยอดเป็นภาคที่ตอบโจทย์ทุกๆคนนะไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตที่ โคตรนานนะฮะ <laughs> กว่าซีซั่น1หรือว่าในส่วน Battle Pass จะมาก็โหใช้เวลาไปประมาณครึ่งปีหลังจากวันนับจากวันที่เกมเปิดนะฮะก็เรียกได้ว่า หลายๆคนที่เล่นเกมนี้มาหรือที่ซื้อมาใน Day 1เนี่ยน่าจะเป็น feeling ที่ค่อนข้างหัวร้อนพอสมควรนะใครไม่หัวร้อนให้ตบเลยจริงๆซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่ <laughs> Day 1 มาเรียกว่า ก็เซ็งนะครับเราก็เซ็งแหละแต่ก็ณตอนนี้เกมมันก็อัปเดตมาถึงซีซั่น1ที่ตอนแรกๆเขาบอกว่าเกมจะอยู่ถึงซีซั่น4นะครับที่เขามี plan เอาไว้แล้วนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ว่านะตอนเนี้ย ด้วยความที่เขารับในส่วนของไอ้นี่ใหม่แล้วอ่ะ อะไรนะ พนักงานใหม่ไม่ได้พนักงานใหม่เรียกว่าตำแหน่งใหม่ที่จะมาดูแลการกำกับในส่วนของภาค อะไรนะภาคใหม่เนื้อเรื่อง นะที่ภาคนี้ไม่มี นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำให้ GAMER หลายๆคนอาจจะรู้สึกเป็นห่วงว่าภาคนี้จะไปต่อได้ไกลแค่ไหน <laughs> เพราะว่า คือเอาง่ายเขาจะไปว่าเหมือนภาคนี้มันยังแบบยังไม่ 100% อะแต่ รับพนักงานแล้วอะรับคนทำงานใหม่แล้วอะที่จะทำภาคใหม่ซึ่งแบบมันแบบ what เอาจริงเหรอครับผมก็เข้าใจ นะครับเพราะผมเชื่อว่าใครที่ได้ยินข่าวเนี้ยคนที่เล่นภาคนี้นะแล้วซื้อแล้วนะก็รู้สึกแบบจริงปะเนี่ย หาคนใหม่แล้วเหรอหาจะทำภาคใหม่แล้วเหรอภาคนี้เอาให้รอดก่อนไหมอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผมก็เชื่อว่า หลายๆคนที่เล่นภาคนี้โอ้หลายๆคนที่เล่นภาคนี้ก็จะเป็น feeling แบบนั้นกันเยอะนะครับ มาเล่นโดรนกันบ้างดีกว่า ไฟโดนบึ้นๆนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเชื่อว่าแรกๆหลายๆคนน่าจะ hype กันพอสมควรนะครับในภาคนี้นะ แรกๆคือ hype กันมากนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปิดตัวที่แบบโหโคตรสุดเท่ นะฮะซึ่งเกมมันก็ หลายๆอย่างนะฮะ แรกๆนี่คือแบบเท่มากจริงนะยอมรับเลยโหแบบตอน beta ใครทัน beta มั่งที่แบบได้ทดสอบกันอะ คือเกมมันเจ๋งมากนะครับ หลายๆคนต่างแบบชื่นชอบอะคือเกมมันสนุกมากแต่หลังจาก beta นะครับหลังจากที่เกมเปิดตัวมาได้สักพักนึงเนี่ยเกมก็ค่อยเริ่มแบบ คนหลายๆคนก็แบบ อะไรวะเนี่ยทำไมมันเกมมันมีแค่นี้หรอมันมีปืนแค่นี้หรอมันมี map แค่นี้หรอหรือว่าอะไรยังไงซึ่ง map ผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่า map มันก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ map มันก็เล่นได้ไม่ค่อยเบื่อผมว่านะเพราะว่าแต่ละจุดมันมีจุดให้เล่นเยอะมากแต่ว่าในส่วนของ ระบบปืนที่ค่อนข้างน้อยน้อยเลยล่ะน้อยถึงน้อยมากนะฮะ แล้วก็ระบบการ optimize ที่หลายคนน่าจะบ่นกันในช่วงแรกๆที่แบบโอ้โห ping ไม่ได้ ping นี่ lag มากครับ lag แบบ lag อะไรวะเลยทีเดียวนะฮะ กล้าพูดคำนี้เลยว่า lag อะไรวะโอ้โห โอ้โหไม่มีอันนี้ด้วยว่ะปา EMP แล้วกัน นะครับผมตายก็ได้ครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่าแล้วก็ตัวละครหลายตัวที่แรกๆเนี่ยค่อนข้าง OP ในบางตัวนะเช่น Sundance เนี่ยแรกๆคือ OP มากนะครับที่มีในส่วนของระเบิดถึง3ลูก3รูปแบบเลยนะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ในตอนนั้นคือ OP สุดๆนะฮะแล้วก็บั๊กต่างๆที่เยอะมากนะการเปิดตัวแรกๆคือกว่าที่เกมจะกลับมาถึงตอนนี้ได้เนี่ยในซีซั่น1ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ใช้เวลาถึงเกือบครึ่งปีนะครับเกมเปิดมาครึ่งปี เรียกได้ว่าแย่ไปครึ่งปีครับถือว่านานนะครึ่งปีสำหรับเกม Battlefield เนี่ย ก็เป็นหนึ่งเกมที่เหนื่อยกับการเล่นกับการแบบทนเล่นอ่ะพูดตรงๆผมก็กล้าพูดแล้วผมก็ทนเล่นมานานหมดแต่ตอนเนี้ยผมว่าเกมโอเคขึ้นเยอะแต่พอเห็นข่าวนี้รู้สึกแบบโอ้ my god จะไปแล้วเหรอ <laughs> จะทำใหม่แล้วเหรอครับภาคนี้ยังไปไม่ถึง4ซีซั่นเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ เราก็ต้อง ก็ไม่อยากจะพูดคำว่ายอมรับอ่ะเนาะแต่ก็ <laughs> ทำใจนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ยังไม่ซื้อภาคนี้ ผมเห็นหลายๆคนมาคอมเมนต์กันเยอะก็แบบโอ้ดีใจจังเลยที่ยังไม่ซื้อนะฮะ ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับหลายๆคนที่คิดกันแบบนั้น เพราะว่าพอเห็นสภาพอย่างเงี้ย คือถ้าลดแบบไม่เยอะจริง คือเกมนี้เคยลดสูงสุดประมาณ 50% นะครับ ก็เหลือประมาณ 700 กว่าบาทเนาะ แต่ถามว่าลดจนถึงขั้นที่แบบอยากซื้อไหม มันก็ยังราคาก็ดูเดือดอยู่เทียบกับคุณภาพคอนเทนต์ คือถ้าซื้อภาคเนี้ยเอาพูดตรงๆ ไปซื้อภาค 5 ดีกว่า นะ ภาค 5 ที่ยังมีอะไรให้เล่นเยอะกว่านี้แน่ๆนะครับ ผมกล้าพูดเลยภาค 5 นี่ยังมีอะไรให้เล่นเยอะ เยอะกว่านี้เยอะเลยนะครับ map ปืน การปลดล็อกอะไรต่างๆ แล้วก็ระบบหัวหน้า squad อะไรอย่างเงี้ย คือยังมีระบบให้เล่นเยอะกว่านี้เยอะนะฮะ แล้วก็ในภาคนี้ระบบตัวละครที่หลายคนเขาไม่ชอบกัน ซึ่งณตอนนี้ไม่ชอบกันก็คือไม่ชอบเหมือนเดิมนะ ใครที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยภาคนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ไม่ชอบภาคนี้ก็คือจะไม่ชอบจริงๆครับ เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งระบบที่ มันอาจจะไม่ happy ทุกๆคนอ่ะ คือไม่ได้ happy ได้ทุกคนอ่ะ เข้าใจปะ ทุกคนอาจจะเล่นภาคนี้ก็คือบางคนก็สนุก บางคนก็ไม่สนุกก็คือไม่สนุกเลยนะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่ ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคน ใครเป็นสาวกนะ Battlefield นะ บอกเลยว่าภาคนี้ <laughs> โซเซ็งกันแหละโซเซ็งกันไปตามกัน ข้างหน้ามีคนด้วยนะ โอเคฮะ เข้ามากันหนึ่งลูก เยอะจังเลยเพื่อน โอ้ นะหลายๆคนก็ไม่ค่อยตอบโจทย์กัน แล้วก็เรื่องบอทอีก โอ้โห ที่ <laughs> มานั่งฟาร์มบอทคือในช่วงที่เกมเปิดแรกๆ แล้วแบบ มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เป็นเกมยิงบอทไปเลยนะฮะ ซึ่งในข่าวเนี้ย เท่าที่ผมเห็นข่าวมาก็รู้สึก เซ็งนะ แบบไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้นะ ทั้งที่แบบเกมยังแบบ ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันเลยอ่ะ ก็ว่าได้นะในภาคนี้ เกมแบบยัง โอ้อยากเอาปืนลูกโม่ยิงมั่ง คือเกมยังแบบ ยังไม่เต็ม 100% ครับพูดตรงๆนะครับ คือเท่าที่ผมเล่นมารู้สึกว่าเกมมันยังไม่ค่อยร้อยเท่าไหร่นะครับ บางคนนี่เห็นภาค V คือแบบ บางคนก็เสียดายภาค V นะที่แบบว่า คือหลายๆคนผมเชื่อว่าเล่นเกมนี้อยากจะให้เกมมันไปมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะในภาค V นะ ซึ่งเกมมันก็จบตรงภาคนู้นแล้วอ่ะ เราก็ทำใจนะ โอเคฮะโยนระเบิด อุ้ยปาระเบิดอะ ระเบิดปะ ไปไหนแล้ววะ มีคนเอาเพื่อนเราเองนี่หว่า โอ้โหศัตรูอยู่ข้างหน้าครับผม เฮ้ย โอ้ คนอยู่ข้างล่างปะ โอเคแม็กเคฮะ โอเคแต่มันถามว่ามันสนุกอยู่ไหมมันก็ สนุกแหละสำหรับผมนะ แล้วก็เรื่องภาคนี้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งภาคที่หลายคน ดีใจกันเพราะว่าแฮกไม่ค่อยมี <laughs> ถามว่ามีไหมมีผมก็เห็นอยู่ว่ามันมีแฮกแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่า แฮกยังไม่เล่นอ่ะที่เราเลย <laughs> นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า เขาพัฒนาภาคใหม่แล้วเนี่ยภาคนี้จะเป็นยังไงต่อไปซึ่งทางผู้พัฒนาเขาบอกว่ายังจะทำต่อแน่นอนนะครับไม่ได้ทิ้งนะ แต่โดยส่วนตัวคิดว่าเข้าใจ feel ป่ะ หาคนไอ้นี่แล้วว่าจะทำภาคใหม่แล้วอ่ะมันก็ต้องใช้ทีมงานไปทำต่อไหม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบ นะครับ เศร้าเศร้าอ่ะจริงจริงเล่นเกมนี้ นะผมเชื่อว่าคนเล่นเกมนี้นะครับ ด้วยความที่บางคนที่เล่นเกมนี้ผมว่ามันต้องแบบมีสองรูปแบบไม่ว่าจะเป็น multiplayer กับ single player ซึ่ง single player EA เคยแซะด้วยนะครับผมเคยเห็นข่าวอยู่ที่เขาไปแซะ แบบโอ้ย single player นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกลายเป็นว่าพี่แกก็ทำตอนแรกไม่ทำนะแต่สุดท้ายก็กลับไปทำนะเพราะจริงๆผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกม Battlefield อ่ะไม่ใช่ว่าทุกคนจะ enjoy กับอะไรนะจะ enjoy กับ multiplayer ทุกคน เพราะว่าต้องเข้าใจว่า multiplayer อ่ะบางจังหวะหรือว่าบางคนที่เขาเล่นอ่ะอาจจะแบบ พูดตรงๆอาจจะแบบไม่ใช่คนที่แบบเล่นเกม FPS เก่งแต่เขาอยากเสพ บรรยากาศ Battlefield มันก็ทำให้คนที่เล่นmultiplayer เอ้ย single player เนี่ยก็มี ต้องพูดอย่างนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่า ถ้ากลับไปทำแล้วคือกลับไปทำมันก็ดีแหละแต่ว่าจะทำภาคใหม่เลยเหรอแล้วภาคนี้ล่ะต้องพูดอย่างนี้นะครับผม ซึ่งมันก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมเห็นข่าวประมาณนี้ก็หยิบมาพูดให้ฟังกันนะครับเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากก็คือเน้นมาพูดคุยกันในภาคนี้ซึ่งถามว่าผมยังเล่นอยู่ไหมยังไงผมก็เล่นนะครับเพราะว่าเป็นอีก Battlefield ที่ผมชอบแม้ว่าบางคนแม้ว่าอาจจะเสียงแตกบางคนอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างในภาคนี้นะบางคนรู้สึกว่ามันเป็นเกมแบบ ไม่ใช่ Battlefield ที่เราเคยเล่นกันแต่ถามว่ามันสนุกไหมสำหรับผมผมสนุกนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามมันก็ยังสนุกอยู่วันยังค่ำ แม้ว่าบางคนไม่ชอบบางคน ไม่ happy ไม่สนุกไม่อะไรยังไงมันก็ ผมชอบแค่นี้พอนะครับก็ผมเชื่อว่าทุกเกมแหละไม่มีเกมไหนที่ทุกคนจะ enjoy ทุกคนหรอกครับไม่ว่าจะเกมมันจะ Triple A ขนาดไหนหรือว่าเกมแบบทุ่มทุนสร้างขนาดไหนยังไงทุกเกมครับมันต้องมีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียด แต่ในเกม Battlefield เนี่ยก็เชื่อว่าเป็นหนึ่งเกมที่อยู่คู่ หลายๆคนอะหลายๆช่วงอายุอะผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกมนี้ก็ ที่เล่นแต่ภาคแรกๆนะคุณไม่เด็กแล้วนะก็น่าจะหลักๆเลข3แหละฮะผมเชื่อนะเพราะว่าเกมก็ค่อนข้างนานแล้วนะฮะ ซึ่งเนี่ยผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ทันเหมือนกันนะแต่ถามว่าผมได้เล่นภาคแรกๆถึงขั้นแรกๆหรือไม่ก็ไม่ขนาดนั้นก็ยังเป็นหนึ่งเกมที่เรายังเชื่อมั่นผมยังเชื่อมั่นนะครับแม้ว่าอาจจะมีข่าวว่าอาจจะโดนทิ้งในภาคนี้แต่ผู้พัฒนาก็บอกว่ายังทำอยู่ยังทำอยู่นะยังไม่ไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของ ข่าวในวันนี้ที่มาพูดให้ฟังกันนะครับก็ยังเชื่อมั่นผมก็ยังเชื่อมั่นเกมนี้อยู่แม้ว่าจะออกภาคใหม่มาผมก็ยังอาจจะยัง Day One เหมือนเดิมนะครับผมโอเควันนี้พูดคร่าวๆนะครับหากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยณที่ด้วยแล้วกันนะก็วันนี้มาพูดคุยให้ฟังกันกับข่าวตรงนี้ก็มาเราดูกันต่อไปว่า Battlefield 2042 จะเป็นยังไงในอนาคตครับจะถูกเทไหมจะไปต่อไกลแค่ไหนแล้วภาคใหม่จะเป็นยังไง ก็มาเราดูกันแล้วกันโอเควันนี้มันนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผม QVQ เนี่ย19 Q โอเคสวัสดีครับ